กั้นรูไม่ให้ อันนี้เสียหายหรือเปล่า
เออเนี่ย ไม่คือน้ำเข้าอุโมงค์เนี่ยนะสงสัยเนาะ เนี่ยแทม รถแทมเนี่ย เส้นรถแทม เดี๋ยวเราเดินข้ามสะพานดีกว่า
นี่ไงแทม
แทมคุ้นๆ คนก็แห่มาดู ตรงน้ำท่วม <laughs> ถ่ายรูปกันทุก นี่ดูเขาทำร่อง ระบายน้ำข้างๆ ข้างๆบันได นี่แบบปราสาท ที่เราไปเที่ยวอยู่ข้างบนนั่น อยู่ข้างบนนั่นเลย โอ้ สุดๆ สะพานข้ามแม่น้ำ ดานูบ รอ รอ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  เก็บภาพมันแบบไม่หวั่นไม่ไหว นะครับต้องยืน ที่สูงเลยเพื่อนได้ดู ทั้งสองมุม ทั้งมุมขวา ทั้งด้านซ้าย
พี่โด่งอันนี้เขาเรียกสะพาน Chain Bridge
อะไรนะ
Chain Bridge
Chain Bridge โอ้
Chain แปลว่าโซ่
Chain แปลว่าโซ่ Chain Bridge สะพานโซ่
แต่อุ้ยรู้สึกว่าเมื่อก่อนมันเป็นสีเขียวนะ
เออเหมือนทาใหม่นะเนี่ย
เออเหมือนทางใหม่
เหมือนทาสีใหม่ เปลี่ยนสีใหม่ก็สวยดี เซลฟี่ เดี๋ยวก็เดินไปเรื่อยๆก่อนนะ Here we go.
Franchement, c'est vraiment, vraiment. Et j'aimerais bien le refaire en, tu vois, de
It's been watching my life to it. That's no. โอ้น้ำขึ้นสูงเลย แต่ไม่ท่วมสะพาน คนมาดูแม่น้ำกันใหญ่ เป็นจุดขาย น้ำขึ้นผิดสังเกต ดูเพื่อนๆดู นักท่องเที่ยวถ่าย แม่น้ำดานูบขึ้นผิดสังเกต คนมาเที่ยวก็ถ่ายอย่างเดียวถ่ายแม่น้ำนะ
นี่ ร้านนี้ก็โดนน้ำท่วม
นู่นโป๊ะนู่นโดนทั้งโป๊ะ
พี่สังเกตเรือเขาจะหันหลังให้น้ำ
ใช่ เผื่อนั่นจะได้ไปเลยไง <laughs> ไปตามน้ำ
ไม่มันอาจจะไม่ต้องไงพี่หนุ่ม
เออใช่ ตรงนี้เห็นชัดๆตรงนี้ ดู เห็นชัดๆดูร้านอาหารนะ จมไปชั้นนึงเลย ร้านข้างแม่น้ำ ริมกำแพงนั้นเป็นถนนนะงั้นนะ มี สถานี รถบัสด้วย นั่นน่ะ จมไปเลย นี่เขาร้านขนของขึ้นมาหมดเลย เนี่ยร้านขนของจากชั้นหนึ่งมาหมดเลย
अभी मैं इस पे चलता हूँ ना, पीछे से लेना।
ข้างล่างนี้เหมือนจะเป็นรถแทม ใช่ด้วย
ใช่
ลอดใต้สะพานนี้
ก็เลียบแม่น้ำของมันสองฝั่งไง ไม่อยากซื้อของ
อืม
全部都不会开了，你知道吗？这样来是可以走过去的，你知道吗？本来原本这边是可以走过去的，这是码头。
อันนี้เป็นรางรถแทมเห็นไหม
哇，很可怕的。你看那下面比较说人行道，你看到没？
ได้ตึกสวยๆนะ
好呗。你看那些全是人行道。
ปิดคลิป